ทำไมเมื่อชีวิตมึงต้องการความยิ่งใหญ่และความสำเร็จสูงสุดมึงต้องรู้จักสายกลาง ของการก้าวย่างมึงในแต่ละก้าวแรงมึงแรงมากไม่ได้
อืม
นิ่มนวลมึงนิ่มนวลมากไม่ได้ มึงเป็นคนดีมากเกินไปมันหลอกลวงมึงแล้วเอาเปรียบ มึงเป็นคนชั่วมากเกินไป มันก็มีคนรังเกียจมึงและไม่ปลอดภัยมึงจะได้ยังไงให้ ความโหดเหี้ยมของมึงและธรรมะที่เป็นความอบอุ่นความเมตตาของมึงอยู่ด้วยกันได้ คนที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดมีความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว จิตใจนักเลงกล้าตัดสินใจกล้าวัดดวงกับทุกเรื่องน่าเกรงขามและน่ากลัวด้วย นั่นคือสิ่งที่มันควรเป็นแต่ มึงจะต้องมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือ ความเมตตาการเป็นผู้ให้ที่มากที่สุดมากกว่า เพื่อไปลบความดุดันของมึงลงไปเพื่อให้ balance เกิดขึ้นระหว่างการให้มากที่สุด